สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน ป่าแห่งหนึ่งนะครับ มาอยู่แถวบ้าน แม่อมลองนะครับ แต่ทาง นี้ ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ ยังไม่เคยมาเพราะว่า เหมือนกับว่าเราหลงป่าแต่มาเจอ น้ำตกนะครับ น้ำตกเล็กๆนะครับ น้ำใสมากนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ ที่อยู่ในป่าไม่มีใครเลยหลงป่า บรรยากาศดีมากนะครับ แต่เป็นน้ำตกเล็กๆเดี๋ยวจะขึ้นไปชม ให้ชมบรรยากาศ นิดหน่อยนะครับ น้ำใสมากนะครับ ตอนนี้เราสัมผัสน้ำตกนะครับสัมผัส น้ำตกใกล้ๆนะครับ น้ำใสมากนะครับ นี่คือ ทางขึ้นมาเมื่อกี้เราลงมาทางไหนก็ไม่รู้เราจำไม่ได้ พอดี มาล้างหน้าแปรงฟันครับช่วงนี้ เย็นครับก็เลยไม่กล้าอาบน้ำ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติมากนะครับ ให้ชมแค่นิดหน่อยนะครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆก็ยังมีนะครับมี น้ำตกจะเป็นน้ำตกเล็กๆชันๆอย่างนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากนะครับ ครับผมนี่ เป็นบรรยากาศที่ให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ร่องน้ำน้ำใสมากนะครับ นี่เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์นะครับ ที่เหนือจาก ต้นน้ำแห่งนี้ก็ยังไม่มีสวนไม่มี เขามันเป็นที่อนุรักษ์นะครับ ไม่มีสวนไม่มีอะไรนะครับไม่ได้ทำการเกษตรอะไรเป็นที่อนุรักษ์นะครับบรรยากาศดีมากนะครับนี่คือน้ำตกที่เราชมในวันนี้นะครับ